ก็เป็นการลุ้นกันนะครับว่าตัวของแชงคูดเนี่ยจะมากับขบวนเรือของคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบกี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยก็มาพูดคุยเล่นกันใช่ไหมว่าแชงเนี่ยจะมีโอกาสมาไหมและถ้ามีโอกาสมาเนี่ยจะมาเนื่องด้วยสาเหตุอะไร แล้วก็ถ้าไม่มีโอกาสมาเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างนะครับผมแต่จะเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุยกันได้เลยนะครับส่วนเรื่องเสื้อก็ติดต่อที่เพจได้เหมือนเดิม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวใส่กันเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแชงค์เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่ข้างๆลูฟี่นะครับผมไม่ใช่เชิงแบบว่าข้างกายหรือว่าแบบว่าอยู่ใกล้อะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็อยู่ไม่ห่างนะครับผมคือถ้าอยากเจอกันเนี่ยก็เจอกันได้เลยนะครับอย่างในเหตุการณ์วาโนะเนี่ยก็คืออยู่ตรงตีนวาโนะและเรียกได้ว่าขึ้นไปนิดเดียวเนี่ยก็เจอกับลูฟี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ด้วยนะครับที่เขาเนี่ยอยู่เกาะเอลบาฟใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ไกลนะครับจากเกาะเอกเฮดที่ลูฟี่อยู่สักเท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็รู้ใช่ไหมว่าสถานการณ์ที่เกาะเอกเฮดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะเวลานี้นะครับสำหรับพวกลูฟี่เนาะก่อนคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้จะมานะครับคือโดนลุมกินโต๊ะอยู่นั่นเองนะครับจากพวกรัฐบาลโลก แต่สุดท้ายเนี่ยคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยก็ได้มาช่วยเคลียร์รอบนอกนะครับก็คือมารับลูฟี่นั่นแหละ ซึ่งมันก็เลยทำให้พี่ๆบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวของแชงคูดเนี่ยจะมาด้วยหรือเปล่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็แบ่งออกมาเป็น 2 ประเด็น คือประเด็นที่แชงคูดเนี่ยจะมากับเรือของคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้ด้วยนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งเลยคือเขาเนี่ยไม่ได้มาด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มที่ประเด็นแรกนะครับที่แชงคูดเนี่ยมีโอกาสมานะครับผมคือถ้าเขามีโอกาสมาเนี่ยก็น่าจะมาเนื่องด้วยสาเหตุของหนวดดำซะมากกว่านะครับไม่ได้มาช่วยลูฟี่โดยตรงหรอก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหนวดดำเนี่ยก็มีไปป้วนเปี้ยนแถวเกาะเอ็กเฮดด้วยนะครับไม่เชิงว่าเป็นหนวดดำนะแต่เป็นเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับซึ่งแน่นอนว่าแชงคูดก่อนที่จะจัดการกับกลุ่มกัปตันคิดเนี่ยก็มีการถามลูกน้องไปด้วยนะครับว่ามีข่าวหนวดดำอะไรหรือเปล่านะครับก็คิดว่าน่าจะได้ข่าวนี้มานะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยน่าจะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นนะครับถ้าแชงคูดจะมีโอกาสมาที่เกาะเอ็กเฮดเนี่ยก็น่าจะมาพร้อมกับคุณลุงดอลลี่แล้วก็โบกี้นะครับโดยแยกกันทำงานคือแชงคูดเนี่ยก็อาจจะไปเคลียร์กับพวกหนวดดำนะครับผมแล้วก็ทางด้านดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยมาช่วยลูฟี่ออกจากเกาะเอ็กเฮดนั่นเองนะครับผมและถ้าถามไปถึงว่ากลุ่มหนวดดำถ้าใครจะมาเนี่ยคือผมมองว่าอะถ้าคนที่ไม่มีบทเลยนะครับนั่นก็คือทางด้านตัวคาทาลีนาดีวอนใช่ไหมแล้วก็ไอทางด้านลาฟิตเนี่ยที่มันไม่มีบทเลยนะครับส่วนคนอื่นเนี่ยก็คือมีบทแล้วก็มีโอกาสน้อยที่พวกเขาจะมาอย่างเช่นหนวดดำหรือว่าจีซัสเบอร์เจสนะครับผมหรือว่าจะเป็นแวนออก้าเนี่ยไอ้3คนเนี้ยมันก็ไปลุมกินโต๊ะรอใช่ไหมรวมถึงไอ้ด็อกคิวแล้วก็ไอ้ม้าของมันด้วยสตองเกอร์นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็คืออยู่ที่เกาะโจรสลัดฮัจิโนสึนะครับไม่ว่าจะเป็นชิริวนะครับผมหรือว่า อาฟาโลปิซาโลนะครับผมรวมถึงคุซันแล้วก็ทางด้านไอวัตโก้ช็อตด้วยนะครับแล้วก็ไอซันฮวนวูฟด้วยนะครับที่มันเนี่ยก็คือสู้กับกราฟใช่ไหมหรือว่าอยู่บนเกาะนั่นเองนะครับก็น่าจะไม่ได้มานะไอชุดนี้นะครับก็คือจะไปลุ้นเลยว่าคนที่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกหนวดดำนะครับที่สู้กับรอเสร็จแล้วก็อาจจะมานะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากใช่ไหมในการต่อสู้รอน่าจะมาไหว ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคือแชงคูสเนี่ยก็ถ้ามาเนี่ยก็ได้เจอหนวดดำเลยนะครับผมเรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยคือตัวของแชงคูสเนี่ยดูเหมือนว่าจะตามติดนะครับผมเกี่ยวข่าวลือของหนวดดำค่อนข้างที่จะเกาะติดเลยทีเดียว และถ้ามาแล้วเจอหนวดดำนะครับเท่ากับตัวของแชงคูสเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนคนนะครับเพราะว่าถ้าหนวดดำมาคิดว่าไม่น่าจะเอามาหมดนะครับก็น่าจะมาเพียงแค่คนที่ได้สู้กับรอแหละ3 4 5 คนอะไรทำนองนั้นนะครับแถมแชงคูสถ้าชนะหนวดดำในครั้งนี้เนี่ยจะได้ของแถมด้วยนะครับผมเป็นรถโพนิกิฟที่ไอหนวดดำเนี่ยมันขโมยมาจากรอใช่ไหมที่เป็นสำเนานะครับของรอเนี่ยก็จะมีแน่ๆแล้วก็คือตัวของเกาะโซนะครับที่รอเองก็มีนะครับแต่โฮเค้กเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีแน่ๆอีกเลยก็คือทางด้านตัวของวาโนะใช่ไหมหรือว่าโรดโพนิกิฟที่อยู่วาโนะนะครับรอเนี่ยน่าจะมี ซึ่งถ้าตัดโฮเค้กออกเนี่ยรอเนี่ยก็มีอยู่ 2 อันแล้วนะครับสำหรับรอใช่ไหมซึ่งถ้าตัวของแชงคูดนะครับชนะตัวของหนวดดำที่ขโมยมาจากรอได้เนี่ยแชงคูดก็จะมาเสริมได้นะครับเพราะว่าแชงคูดเองเนี่ยเขามีโรดโพนิกิฟที่ชิงมาจากคิดนะครับคิดเนี่ยมีแน่ๆแล้วก็คือของบิ๊กมัมนะครับที่อยู่โฮเค้กแล้วก็ของที่วาโนะนะครับที่คัดสำเนามาใช่ไหมก็มี 2 อันถ้าได้เกาะโซมิกเนี่ยแชงคูดเนี่ยจะรวบรวมได้ถึง 3 อันเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับที่หนวดดำเลยนะครับหนวดดำเองเนี่ยถ้าสามารถเอาชนะแชงคูดได้ในศึกครั้งนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจำนวนคนจะน้อยกว่าเนี่ยหนวดดำเนี่ยก็จะมีโรดโพนิกิฟทั้งหมด 3 ก้อนเลยนะครับคือก้อนที่จะได้จากเกาะบิ๊กมัมเพิ่มขึ้นมาอีก 1 อันนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นในกรณีที่รอไม่มีของบิ๊กมัมนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าลูฟี่เนี่ยจะแบ่งให้หรือเปล่าแน่ๆแล้วคือลูฟี่เนี่ยมีแน่นอนนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าจะแบ่งให้รอไหมนะครับส่วนทางด้านคิดเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าลูฟี่จะใจดีแบ่งของเกาะโซให้หรือเปล่านะครับคือถ้าลูฟี่เนี่ยมันใจดีใช่ไหมมันแบ่งให้หมดเลยนะครับก็เท่ากับว่าไอ้พวกหนวดดำหรือว่าแชงคูดเนี่ยก็จะมีครบกัน 3 ก้อนเหมือนเท่าลูฟี่เลยนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่คิดว่าไม่น่าแบ่งหรอกเพราะว่ามันก็เป็นคู่แข่งกันอยู่ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะครับว่าลูฟี่มันจะมีใจที่เป็นพระเอกมากกว่าหรือว่าจะมีแบบว่ามีเหลี่ยมบ้างนะครับสำหรับลูฟี่เนาะซึ่งแน่นอนอันนี้คือในประเด็นที่แชงคูดเนี่ยจะมานะครับผมก็จะมาเคลียร์เรื่องหนวดดำเนี่ยแหละไม่ให้เข้ามายุ่งอะไรแบบนี้นะครับแต่จะเจอหนวดดำหรือเปล่านะครับหรือว่าจะไปเจอไอ้2คนที่เราคาดการไว้นั่นก็คือไอ้ลาฟิสแล้วก็คาทาลีนาดีวอนนะครับผมอันนี้เนี่ยไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าเจอหนวดดำเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปเลยแจ็คพอตนะครับแต่ถ้าเจอลูกเรือ2คนเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าคณามือแชงคูดนะครับน่าจะจัดการได้สบายนะครับส่วนในประเด็นที่แชงคูดจะไม่ได้มาในกองเรือนี้เนี่ยก็มีอยู่ตรงที่ว่าไอกองเรือของหนวดดำที่มันมาที่เกาะเอกเฮดนี้นะครับก็คือเป็นไอลาฟินแล้วก็คาทาลีนาดีวอนนะครับซึ่งถ้าแชงคูดคิดดู ดีๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเปลืองตัวมานะครับคิดว่าทางด้านดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยน่าจะจัดการได้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะมาขวางทางที่ตัวของคุณลุงทั้งสองคนเนี่ยจะเข้าไปช่วยลูฟี่ก็ตามนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเป็นในแบบนี้นะตัวของแชงคูสเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มานะครับก็อาจจะไปติดตามหนวดดำที่อื่นหรือว่าอาจจะออกตามล่าหนวดดำในแบบอื่นเพราะว่าณตอนนี้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำมันแยกกันใช่ไหมมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ถ้าพวกแชงคูสจะแบบว่าเก็บพวกมันเรียบๆเลยเนี่ยมันก็น่าจะเก็บได้นะครับเพราะว่าแบบตึงๆใส่กันอยู่ด้วยนะครับตั้งแต่ในสงครามมารินฟอร์ดแล้วใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ต้องรอดูนะครับว่าแชงคูสเนี่ยจะเอายังไงนะครับเพราะว่าถ้าเก็บพวกมันแบบทีละหย่อมทีละหย่อมอย่างเงี้ยมันก็จะดูเสียศักดิ์ศรีแชงคูสไปหน่อยใช่ไหมถ้ามองในมุมศักดิ์ศรีนะเพราะว่าแชงคูสเองเนี่ยศักดิ์ศรีเขาค้ำคออยู่แล้วนะครับถ้าไหนๆจะสู้เนี่ยก็น่าจะแบบว่า full team กันเลยทีเดียวนะครับและทีมหนวดดำเนี่ยเรียกได้ว่ามีผลปีศาจกันยกทีมเลยก็ว่าได้นะครับค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะครับสำหรับหนวดดำเนาะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนเนี่ยสนใจมากก็คือทางด้านดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยมาโดยเจตจำนงของตัวเองหรือว่าแชงคูสส่งมานะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีส่วนปนๆกันนะคือแชงคูสอาจจะส่งมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวคุณลุงทั้งสองคนเองเนี่ยก็อยากจะมาเองอยู่แล้วด้วยถึงแม้ว่าถ้าแชงคูสไม่สั่งเนี่ยก็กะจะมาอยู่แล้วนะครับแต่แชงคูสก็อาจจะมีแบบเสริมไปหน่อยว่าก็รีบๆไปสิอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าข่าวลูฟี่ที่ถูกล้อมด้วยกองทัพเรือเนี่ยมันกระฉ่อนออกทั่วโลกอยู่แล้วใช่ไหมที่ลูฟี่อยู่เกาะเอ็กเฮดนะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่คุณลุงดอลลี่หรือว่าแชงคูสจะรู้ว่าลูฟี่เนี่ยอยู่ใกล้แค่นี้เองนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยสาเหตุที่คุณลุงทั้งสองคนนี้มาเนี่ยมันเนื่องด้วยสาเหตุอะไรนะครับคือหนึ่งเลยคืออ่านหนังสือเจอแล้วก็อยากจะมาช่วยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็2เลยคือแชงคูสเนี่ยก็มีส่วนผสมนะครับในการที่ทำให้คุณลุงเนี่ยตัดสินใจมาช่วยลูฟี่ด้วยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่าสรุปแล้วเขาจะบอกกันหรือเปล่าแล้วคิดว่าไม่น่าจะอีกนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอรับขึ้นเรือกันเนี่ยก็น่าจะมีการคุยกันแล้วนะครับและตรงนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นกันยังไงนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามาละกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าแชงคูสเนี่ยจะมากับดอลลี่หรือเปล่านะครับและที่ดอลลี่แล้วก็โบกี้มาเนี่ยมาเพราะแชงคูสสั่งหรือว่ามาเพราะว่าตัวเขามาเองนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะจะได้รู้ว่าคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าลืมพูดในจุดไหนไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนกันละกันไปเว้ยก็ต้องบอกว่ามีขุมกำลังมาเนี่ยมันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม